แก่นนะครับเพื่อชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2015 นัดที่ 5 คู่ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดกับธนบุรี พร้อมด้วยบรรดา น้องๆอะคาเดมี่จากไทยแลนด์ยูลีกนะครับอะคาเดมี่ จักราวุธจุลมาศผู้ประเมินผู้ตัดสินดุสิต
รายนามผู้เล่นทีมธนบุรีซิตี้นะครับวันนี้เป็นทีมเยือนนะครับ ประกอบไปด้วย ผู้ฝึกสอนอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ขุนทิพย์และผู้จัดการสนามคุณปรมินทร์ชัยเฉลิม ก็มาดูครับนี่ก็เป็นแมตช์เรียกว่าแมตช์ครึ่งทางของการแข่งขันนะครับแมตช์ที่ 5 มาชมครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับทั้งสองทีมก็ใช้ระบบคล้ายๆกัน นะครับคู่ขอนแก่นนะครับ รับธนบุรีครับแม่นิดเดียวครับ ยิงค้อนเข้าไปครับ ลูกนี้ โยนเข้ามาแล้วครับลูกนี้ดาเนียลขึ้นมามงแม่ผู้รักษาประตูชัยรัตน์ครับเจอกันหน้าประตูแล้วครับอิสรพงษ์โยนค้อนเข้าไปครับ ธนบุรีมงออกมาเอาบอลลง ดึงทีหนึ่งขอนแก่นอยู่ยิงเลยครับลูกนี้แม่ ออกไปนิดนะครับ 4-4-2 ใช้วิงมาช่วย ยิงเลยครับลูกนี้แม่ เพชรว่าโยน ออกมาแบบไม่มีเป้าหมายนี่ไม่มีครับ เคาะไปเรื่อย เนี่ยได้บอลไปอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับลูกนี้ยิงทันทีแม่ออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับสตูลเอาชนะ 2-1 ครับชนะจามจุรีแม่ลูกนี้ชนตรง มุมสาบอลอยู่เบียดกันกลางสนามโมงมา ไปใหม่ครับ ไปใหม่พัทรชัยยิงเลยครับลูกนี้แม่ออกไปแล้ว โยนเข้าไปครับลูกนี้ โมงทีหนึ่ง สตูลสกัดออกมา ชลบุรีออกบอลมาแม่ฟาวครับ โยนค้อนเข้าไปครับลูกนี้ว่ายังไงโมงทันทีแล้วเนี่ยแม่ แกก็ลงไปช่วยโมง เกี่ยบอลมาทีหนึ่งพลิกมานี่ครับฟาวเลยครับ คือครองบอลไม่ค่อยได้นี่ก็ทำให้เพื่อนเติมแล้วก็เล่นลำบากครับโยนบอลมาเอมานูเอลออกบอลมาแม่ลูกนี้ไปแล้วก็เอมานูเอลลูกนี้ยิงทันทีครับโอ้โหแม่เกือบเหมือนกัน ธนบุรีโยนไปโมงออกมาเอาละครับ โมงอีกทีหนึ่ง ได้บอลอยู่แล้วครับ โอ้โหบอลมันแรงไปทันหรือเปล่าเอาวิ่งไปไล่ไปยังเบียดอยู่ ไอ้ลูกนี้ ยังเบียดไปเบียดมา ไปดึง เป็นเหลืองสองแดงเหรอครับเป็นเหลืองสองเหลืองเป็นหนึ่งแดงหรือเปล่าครับต้องไปดูก่อน เอาละครับมาดูครับฟรีคิก โยนมาโมงไอ้แม่ ผ่านบอล ลูกนี้ออกไปครับดาเนียลครับโมงมันเสยออกไป และก็หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกก็ยัง 0-0 นะครับเดี๋ยวก็คงมาชมต่อในครึ่งเวลาหลัง ก็วางแผนรูปเกมการเล่นมาใหม่นะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดตอนนี้ได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับมี11คน นะครับส่วนธนบุรีก็10คนแล้วครับมาเกี่ยวเอาบอลลงภัทรชัย กระโดดบอลไปเอาครับลูกนี้หลุดขึ้นมาแล้วคิมมุงยูยิงมาแม่ชัยรัตน์นี่ แกก็ยังเร็วครับออกไปสกัดไว้บุรีครับ ต้องลงไปดูกันหน่อยครับนี่เป็นสุภาพสตรี เนี่ยครับสอดมาอันตรายเหมือนกันครับ ปล่อยคลองบอลนี่ ออกบอลไปทีนึง ไม่รู้กันแล้วครับตอนนี้อภิวัฒน์แกลงมาใหม่นี่เรี่ยวแรงไม่ต้องห่วง โยนมาทีนึงมงเลยโอ้โหแม่ ข้ามคานไป วางบอลไปแล้วโดนบล็อกออกมาโมงเช็ดอีกทีนึงยังได้บอลอยู่เกี่ยวบอลยิงทันที ออกไปแล้วครับ โยนเข้าไปโมงอีกทีนึง ลูกนี้แม่มันข้ามคานไปแล้วครับ วางบอลมาอีกทีครับลูกนี้ว่าไงโมงทีนึง แฮนด์บอลครับน่าจะเป็นแฮนด์บอล กรรมการชี้ไปที่จุดโทษทันที โอ้แม่ โอ้โหครับ ดาเนียลเมโลครับลูกนี้ธนบุรีได้บอลแล้วครับ โยนค้อนมาหน้าประตู วีระชัยเอ้าแม่ลูกนี้เกี่ยวไปทีนึง โอ้โหครับ คงจะฝ่าไปหรือเปล่าครับนี่ ครับเอาธีรยุทธ์ออกเอาสิริมงคลเอาแล้วครับแม่ง แทงบอลมาพลิกมาแจ้ไม่แล้วยังได้บอลอยู่จิ้มไปเอาแล้วก็ลูกนี้ว่าไง แทงมายังได้บอลอยู่ ลูกนี้พาดบอลไปหน้าประตูทีนึงแม่โดนตัดออกมายังไม่ได้ครับไปใหม่ เอาบอลลง สิริมงคลสิริมงคลนี่ครับแกกระชากลากเลยนี่ได้ทีละหนึ่งทีละสอง ยังเบียดอยู่เอาแล้วขึ้นมา ยิงเลยครับลูกนี้ ไปใหม่ครับ พอนข้ามมา สิริมงคลเกี่ยวบอลลงพยายามจะพลิกไปแล้วครับลูกนี้โยกโยกแกจะไปเอาหลุดหลุดหรือเปล่าออกบอลไปทีนึงยิงทันทีถูกบล็อกไว้ลูกนี้กรรมการบอกแม่เป็น one two hand นะครับปล่อยให้เล่นออกมาใหม่พงศธร พงศโยนคอสข้ามไปทีนึงมงออกมาไปอีกทีแล้วครับภัทรชัย ไปวางบอลไปเพื่อนทีนึงแม่โมโห ออกไปแล้วครับ โยนไปที่เสาสองครับมงทีนึง ได้ประตูแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นนำแล้ว เอาแล้วครับแม่เป็นสิริมงคลจากที่เรียกว่าบุกอยู่นานแล้วครับ ไปใหม่สิริมงคลครับ สิริมงคลแม่วันนี้แกเรียกว่านี่ครับ อาศัยความเร็วด้านริมเส้นเอาโยนบอลไปเกี่ยวบอลลงล็อกบอลหนึ่งทีจะยิง ออกไปครับ สัสิพงศ์ครับ ออกบอลมาที่สิริมงคล สิริมงคล กระชากบอลไปให้ครับอิสรพงศ์ อิสรพงศ์ได้บอลลูกนี้มาไงยิงเลยครับลูกนี้แม่ ข้ามขาลงไปเยอะครับ โยนไปหน้าประตูโมงกันทีแม่ยังมงออกมาได้ ใช่ว่าต้องมาชกอีกทีหนึ่ง โยนคอร์สเข้ามาโมงทันทีแม่ข้ามคานไปครับ เป็นลูกเตะมุมครับอยู่มุมโถงนั่นแหละครับ <laughs> ยังไม่รู้ใครเป็นใครโยนมา เอาโมงทีหนึ่งเอาแล้วครับซามูเอลป้ายขึ้นมา หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดก็เอาชนะธนบุรีซิตี้ไป1-0 เก็บอีก3แต้มนะครับเป็น6แต้ม